บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดที่ว่าสบายดีทุกท่าน FC กล้องอีกตัวกล้องอีกตัน
กล้อง
เยอะก็เลย
นะ
สามเครื่องเลย
เอ้าคือเปิดแฟลช
เดี๋ยว เดี๋ยวพูดตามนะอาบองอาบอง
หืม
อาบอง
บองกุ๊บกุ๊บกันเนี่ย
อาบองอาบองเออหน่อไม้
อืม
อาบอง
อืม เอาบอง
เอออาบองอาบองอะไร
ผมจะไปสื่อสารกับเจ้าพิษนะ
ไม่อาบองอะไร
ฮะ
อาบองอะไร
เอาบองอะไร
เอออาบองอะไรโอ้คือเว้ย
แต่ว่า
อาบองอะไรว่าหน่อไผ่หน่อไม้ไผ่บ้าน ไผ่บ้าน
แต่ว่าอันนั้นไง
ไม่ใช่ อาบองอะไร นี่เอารถก่อนนะฝีมือหอยกินข้าวนี่ เกลี้ยงเลยหอยนั่นนี่ เออหอย ดู FC หอยกินข้าวจน เกลี้ยงหมดเลยนะครับผมโลดหมดเลยโลดหมดเลย ดูหอยนะ เอ๊ะกล้า เห็นไหมหอยรูปรับนะฮะลังหอยใช่ไหม อันนี้หอยไหนไหม เออเห็นไหมหอยเต็มเลยนะ FC หอยกินหมดเลยน้ำข้าวนะครับผม FC ยอด อันนี้ผมชอบวิวนี่มากเลย บรรยากาศยังชอบมากเลย
จะดูหน่อไม้ด้วยนะ
นี่ นะ
ที่มันบอก
เออ เดี๋ยวสอนกล้าพูดภาษาโซ่ก่อน มีถึงอบองอาลา โอ้ย
อย่างนี้สิน้องไอ้เวลาถ่ายคลิปน่ะ ใหญ่แค่ไหน
อันนี้เชื่อป่ะนี่หอยเต็มนะหอยนี่
หอยที่ไหนอีก
หอยทรายหอยอะไรนะเต็มมาแถวนี้ เออ
มีหอยทรายด้วยเหรอ
มีเต็มนี่นี่ ลงได้เลยนี่ แต่มันกบปลิงอะ
ไม่กลับขึ้นมานะ
ฮะ
ตรงนี้บอกว่าลงไปงมแล้วไม่กลับขึ้นมานะ
เออหอยทรายเต็มเลยนี่ หอยทรายหอยเต็มเต็มเลยอ่ะ มือถึงอาบองลาใช่ไหม อาบองลา
ใช่
อาบองลาคือหน่อไม้ไผ่บ้าน
มากเอาบ่
อาบองลาหน่อไม้ไผ่บ้าน จะเรียกลา จะเรียกลา
ผมไม่กล้าพูด จะสอนแล้วก็หัว
โอ้ อ้าวโอ้ย ลำใหญ่เอ้ย โอ้
มีต้นลำไยด้วยเหรอ
โอ้ ลำใหญ่ อย่าไปนะเดี๋ยวตัวใหญ่นะอย่าขึ้นมานะ
อะไร
หน่อไม้ใหญ่อย่าขึ้นมามัน
เอาทำไมมันเป็นลำแล้ว
เออระวังระวัง ระวังด้วย
ใหญ่มากนะทุกคนระวังอะไร
เจ้าทำไมตัวใหญ่อ่ะต้องเอาตัวเล็กพอต้มอ่ะ
ไอ้เอามีดมาไอ้
แดงกึม บอกเอาทั้งแผงทั้งลำขึ้น
เอามาแหละ
บอกว่าจะให้เหลือครับ FC นะ กินได้ช่วงนี้หน่อไม้เยอะไอ้ซีกินยังไงก็ไม่ทันหรอกกินยังไงก็ไม่ชนะหรอก
อุ้ย
อะไรนะ ระทึกระทึก สุดระทึกเด็กกุมเจียวบ้ง
บงว่ะ
นอนนอน
นอนเหรอ
เอาภาษาสู้ของมาจากไอ้บง
ปรุยปรุย
อุ้ยตะลุย
ปรุย
แม่นอยู่บ่ล่ะ
ปรุย
ตะลุย
ปรุยปรุย
ลุย
ปรุย
ไอ้ย่า
ปรุยปรุยปรุย
จะไปถ้าว่านอนใหญ่ก็ต้อยได้ปูด
อืม
ได้ปูดนอนนอน
ไม่น่าใช่นะพี่
นอนใหญ่
ถึงกับการ
กระตัวเองนี่ผมคุ้นๆอยู่นะ
ไม่ก็เป็นห่วงถ้าสับปลายไม่กลัวมันตักนะ
มันเคยสอนผมอยู่
โอ้โหเล่นเองทำเองด้วย
อันนี้หอยทรายเต็มหอยทรายหอยเตียบมันเยอะเลย
ผมไม่เชื่อต้องเอาพุ่มไม้ดูก่อน
ไปลงไป แต่ว่า
พี่บ่าวบ้านเจ้าห้องมากอย่างนี้
ไหน
นี่
มาเจเล มาเจเล
ห้องมากอย่าง
มาจะเล่น
มาเจเล มาเจเล
บอกว่าเอาแบบดีๆไหม มากอย่าง
ก็ดี
ถ้าเจ้าอันบ้านเจ้าอ่ะ
อันนี้กินได้นะกินได้ลวกยอดกินได้นะ
กินได้แบบมันใหญ่มันใหญ่กระแซบอันนี้
เรากินตอนสุกเนาะตอนสุกอ่ะ
แต่ถ้าเจ้าได้ยินภาษาบ้านปอนน้องนะเจ้าสิตกใจ
เอายัง
มากอันนี้
มายัง
มาทีมอย
มาขี้ม้อย อย่าบอกแค่นี้แต่เดี๋ยวลูก
เขาพูดแบบนั้น
เอา
เจ้าของบ้านยังขำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีหาเราคงก็ได้
บ้านปอนเขาพูดแบบนั้นนะ
โอ้เอฟซีดูครับผม
ใช
มันเรื่องจริง
่
โหหน่อไม้ เดี๋ยวทำหน้าปกก่อน
แล้วก็เขาไปขยายอีกเป็นหลายๆหน่อ
เคลียร์หน่อยใหญ่หน่อย
ไอ้ยาใจสู
เราอย่าไปเอาของพูดจริงเลยนี่นี่ครับ นี่ครับหน่อไม้ใหญ่นะ โอเคนะคลิปนี้ก็
พอมันเพิ่มขนาดอีกทีนึง
เดี๋ยวค่อยไปขยายทีนึงครับ FC ทำงานก็มันก็ไม่เร้าใจแหละ มันต้องมีบ้างครับผมชีวิต YouTube เป็นแบบนี้แหละ <laughs> เปิดเผยความจริง
เหล็กไหลทีนี้เหล็กไหล
นะครับผม
เหล็กไหล
พอเดี๋ยวพอเดี๋ยว
อะไรยังสับไม่ขาดเลย
จะไปกินเป็นเดือนเลยนะ
โอ้กินไปเดือนอะไร
ปอบลงอะไร
นานแรงงมหอยเต็มเลยเขางมขาย
คนงมเด้อ
หน้านี้ไม่เขาไม่งมอ่ะ
หาไปดมหอยงมหอยงมหอย
น่ะปลิงนี่ปลิงให้
น้ำลึกไหมช่วงนี้
ด้านนี้ลงไปจะเห็นจระเข้
ลึกอยู่ลึกอยู่ประมาณ3 เมตร
โอ้
3เมตรได้นี่ใช่ไหม
มันเหมือนมันลึกเนาะ
มันจะมีหอยแตบหอยมีประมาณสัก5 สายพันธุ์หอยตัวนี้
ไอ้ย่า
หอยแตบหอยคมหอยทราย
หอยตั้ง 5,000
เหนื่อยนะ
หอย5 สายพันธุ์ นะครับผม
พี่นายได้เอ้ยพี่นายได้ยินไหมหนู
เหนื่อยทำไม
สัญญาณหลายรอบแล้วนะ
ยังมีครั้งที่3นะ
ทำอะไรมีครั้งที่สาม
อ้าวในเดือดร้อนเลย
เรื่องอะไร
อ้าว
เดี๋ยวเราเรื่องอะไร
โดนด่าโอ้น้ำมันใหญ่ตรงนู้น นะครับผมไอ้ยกลำใหญ่อึบเลย
ไหวเปล่าไหวเปล่า ร้อนหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ครับผม
รู้เนาะหนอนนั่นเนาะ
ขยายใหญ่เลยนะเดี๋ยวขยาย
ขยายมันล้นจอไปเลย
ดู <laughs> เอา ดูหอยนะนี่ดูหอยกินข้าวนี่ เรื่องตับ FC นะ
นี่ข้างนี้หนอนนึง
นี่ผลงานของหอยเชอรี่ FC นะดูนะ มีหอยลูกเล็กๆเนี่ยครับผมเหลือแต่ตอ FC เหลือแต่ตอข้าวนะครับผมโน่นฝั่งโน้นคือน้ำไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับผมยังเหลืออยู่ ส่วนที่น้ำถึงนี่หมดเกลี้ยงนะครับผม หอยเชอรี่กินหมดนะครับ FC โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ฮ่าฮ่า สนุกสนุกนะครับ FC ฮะ
อะไร
อะไร
ความช่วยเหลือ
หอยเหรอ หอยเหรอหอยเหรอ โอ้โหดูชมหน่อไม้ ชมหน่อไม้ก่อนว่าจะไปจะลงคลิป โอ้
นี่เรามารวมผลงาน
กินทางหมู่บ้านนี่สิกินทางหมู่บ้านเลย
ใส่ตะกร้าดูนะ เมื่อกี้
อันนี้กินทั้งอำเภอเลย
เหรอขนาดนั้นเลย
โอ้
นี่
มีหน่อนายดินด้วย
นี่นอร่อยนอขาวนี่
มันจะมีรสชาติที่โอชะมากเลย
ใส่ตะกร้ามันจะสวย
การเลือกนอเป็นเลือกให้นอ
อ๋อ
มันถ้าไปยาวจะใส่เรา
เอาทำปกให้หนูเนอะ
ใช่นี
อื่ม
ตะปกเหรอ
ยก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 
อ่ะเดี๋ยวน้องบิววิววิวน้องบิวน้องบิว
ผลงานแค่ 5 นาทีครับ5นาที
น้องบิวบ้านนั่น
ไอ้แล้วเอาหน่อไม้มานี่นะ
ถ้าคิดเป็นกิโลก็ประมาณ30โลได้
เหรอ
รวมๆกัน
ไป
นะฮะ
ระยะทางที่เรามานะ
ยกขึ้นดีๆเดี๋ยวหัน
บวกไปด้วย
ไปยืนดูบ้านสวยมุมนี้ชอบมากเลย
มา โอเคโอ้โหใครไปหากันแน่เนี่ย
ผมเอง
ได้เลย
ไปนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์
ไป เดี๋ยวเดย์ก็เป็นนางแบบนั่น
เราก็จะทำกินอยู่นี่เลยเนาะ
ออกอยู่นี่เลยนั่งเล่นก่อนร้อน
นี่ ผมชอบบรรยากาศนี่มากเลย
หน้ามากินข้าวนะ
กินข้าวแล้วก็ตกเบ็ดไปด้วย
ครับ
นะเป็ดบ่
โอเคนะผมครับรอครับรอสวัสดีครับ